จากโจทย์นะเขา ให้หา จากสมการของการเคลื่อนที่แนวเส้นตรง แล้วก็เขาให้สูตรมาเนาะ เอ้ยเขาให้โจทย์มาเนาะ นี่นี่นี่ เมื่อเวลา t วินาทีจงหา นี่ ระยะทางเมื่อเวลาผ่านไปสามวินาที มา เขียนกันเลย S T เราก็เขียนที่เขาให้มาเลยเนี่ย นี่นี่นี่ มา เท่าไหร่ t กำลังสามลบ หก t กำลังสอง บวกเก้า t บวก สอง ชื่อ จากนั้น เขาหาอะไร เขาหา t วินาทีเนาะ เราก็เขียน t คืออะไร เรารู้ยัง เรารู้หรือยังว่า t คืออะไร ไม่รู้ เห็นไหม เขาไม่ได้ให้มา เพราะเขาให้หา ให้เราหา ก็ใส่ศูนย์ลงไป แทนเลยค่ะ แทนเลย t เป็นศูนย์กำลังสามลบ หกคูณศูนย์ยกกำลังสองเนาะ แล้วก็แทนไปเลยจ้า จากนั้น ไงต่อ เราก็หา อันนี้ได้ศูนย์ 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 เหลือตัวนี้ เหลือตัวนี้ จะได้เท่ากับ สอง จากนั้นเราแทนไปเลย เขาถามอะไร ระยะทางเมื่อ เวลาผ่านไป สามวินาที สามวินาที แทนสามลงไป แทน ตัวนี้คือ ศูนย์ก็คือสาม แล้วก็มาสาม แทนไปเลย บวกสอง เท่ากับเท่าไหร่ นี้ มา มาต่อกันที่ข้อสองนะ จากโจทย์เดิมเนาะ จากโจทย์เดิมเขาถามความเร็วในขณะ เวลา t เท่ากับสอง ความเร็ว ทบทวนกันก่อนว่าความเร็วจำได้ใช่ไหมว่าเป็น v จากโจทย์เลย เขียนเลย จากอันนี้ ยังเป็นคงคงเป็น t อยู่เนาะ เขียนโจทย์ไปเลย เขียนที่เขาให้มาเลยเนาะ เราต้องค่อยๆทำ จากนั้นเขาถามความเร็วคือ v ต้องเป็น v เนาะ ทุกคนอย่าลืมเนาะ s prime t อ่ะ แล้วเราจะ diff t กำลังสาม ดิฟแล้วได้ สาม t กำลังสอง อย่าลืมนะมันต้องลดลงมาเนาะ แล้วก็ หก t กำลังสอง ดิฟลงมาแล้วได้เป็น สิบสอง t บวก บวกอะไรบวกเก้า ใช่ อันนี้ก็ไม่มีค่าก็ตัด อันนี้ไม่มีค่าก็ตัดทิ้งเนาะ มาท่าต่อไปเลย อ่ะ มาถึงโจทย์ที่เขาถามกันแล้วว่าเป็นสอง ต้องใส่สองแทนเข้าไป สาม แทนเลย แทนเลย กำลังสอง กำลังสอง ลบสิบสอง บวกเก้า ชึบ มาท่าต่อมา สิบสอง ลบ ยี่สิบสี่ แล้วคูณเข้าไป คูณเข้าไป ชึบชึบ บวกเก้า ได้เท่ากับ สาม สิบสอง ลบสาม นี่ จบ